โอ้แม่เจ้า จากขันน้ำนิ่งธรรมดาธรรมดาทำให้เป็นขันน้ำแล้วมีน้ำหมุนวนแบบนี้ โอ้โห AI ทำได้ทุกอย่างจริงๆ ใครอยากรู้วิธีการทำไปดูกันเลยจ้า เข้ามาที่แอปเหมยตูนะคะ แล้วไปที่แก้ไขวิดีโอ กดแตะเข้าไป ถ้าใครเพิ่งเข้ามาก็อนุญาตเพื่อให้เหมยตูเข้าถึงภาพของเรานะคะ จากนั้นก็ไปเลือกรูปภาพขันน้ำของเรามานะคะ แล้วกดคำว่าเริ่มค่ะ แล้วหลังจากนั้นไปที่แก้ไขฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ จากนั้นเลื่อนหาคำว่าภาพขยับนะคะ กดแตะเข้าไปเลยค่ะ แล้วให้เราทำการนะคะ แตะเข้าไปที่คำว่าปัดตรงด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วคลิกเครื่องหมายถูก หลังจากนั้นไปที่คำสั่งที่เรียกว่าแนวทางที่เป็นลูกศร แล้วใช้มือของเราหมุนวนนะคะ และหลังจากนั้นก็ให้เราแตะเข้าไปที่ตรงเหมือนปักหมุดตรงนี้นะคะ เพื่อให้วัตถุที่เราไม่ต้องการให้เขาเคลื่อนไหวนะคะ เหมือนปักหมุดไว้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ปักหมุดตรงขอบขันน้ำไว้แบบนี้ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยจ้ะ และเรายังสามารถขยายคลิปของเราให้เป็นวิดีโอยาวตามที่เราต้องการได้เลยแม่นกขอเลือกเป็น 12 วินาทีนะคะ แล้วกดเครื่องหมายถูกแล้วก็กดบันทึกด้านบนขวามือได้เลยจ้า แม่นกยังมีเทคนิคในการให้ AI ทำคอนเทนต์และตัดต่อคลิปวิดีโอ หรือเทคนิคใหม่ๆ ยังมีอีกเพียบติดตามแม่นกไว้ ใครอยากเรียนพิมพ์อยากเรียน ใครใจร้อนสมัครเรียนได้ที่ตะกร้าเหลืองได้เลยจ้า